100,000 บาทก็ได้
ดอง100,000 บาท
อืม
มีคำบ่
คำประมาณ2-3 บาทนี่แหละ
อืม
ค่าดอง100,000 คำประมาณ2-3 บาทเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้สุคน ออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แล้วก็มาหาสาวโสดหน้าใหม่เนาะซึ่งสาวโสดผู้นี้สาวหล้าน้อยก็หากะมาเป็นครั้งแรกหรือว่าเทื่อทำอิฐหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรู้แต่ว่าเพิ่นนี่ก็เป็นผู้จบผู้งามผู้หนึ่งเนาะ โดยช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้เห็นสาวหล้าน้อยลงคลิป ทุกมื้อเนาะเพราะว่าสาวหล้าน้อยก็ได้ดำไร่ดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อาจสิมาถ่ายคลิปแหน่ดำนาแหน่เนาะ โดยก็โอเคทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นสิมีชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะหรือว่าเพิ่นออกมาเปิดใจนี่ เรื่องราวเป็นแนวใดเนาะคือว่าอยากออกมาเปิดใจก็สิเข้าไปถามให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนได้รับรู้นำกันเนาะโดยก็โอเคไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ
สบายด
สบายดี
สีบายดี
นั่นล่ะ
<laughs>
ผมมาพ้อมื้อนี้เนาะสาวโสดหน้าใหม่เรา
ป๊าดเด้อ คือผู้จบผู้งามแท้เนาะมื้อนี้
อ่ะบ่อยากลีลาลีลาหลายเนาะ FC มันอยากรู้ชื่อได้มันชื่อได้น้องล่ะ
<laughs>
ชื่ออ้อม
อ้อมบ่
โดย
อืมน้องอ้อม
น้องอ้อมอายุจักปีแล้ว
อายุ18-19 ปีแล้ว
18สิเข้า19อีกจักเดือนจึงเต็ม19เนี่ย
อืม
เดือน 11
เดือน11
โดย
19 ปีเนาะ
อืม
พอดีถูกช่วงเกี่ยวข้าว <laughs> มาดิ้นนำหมู่บ่น้องหล้าคือว่ามาอยู่เซโนพี้มื้อนี้
โดย แม่น
อืม
บ้านเจ้าแท้ๆอยู่บ้านใดเกาะ
อยู่บ้านนาทราย
บ้านนาทรายอ๋อไกลบ่มานี่
โดย
อืม
จากนี่
ไกล
โดยโดย คิดว่าเจ้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี้บ่เนาะ อืมตั้งใจมาหาหมู่โดยเฉพาะ <laughs>
เป็นจั่งใดบัดนี้เรื่องการที่น้องออกมาเปิดใจเนาะคือน้องนี่คิดไว้อยู่บ่ว่าอยากลมหนุ่มทางใด
ก็ คิดไว้อยู่
เป็นคนทางใดน้องอยากลม
คนไทย
อยากลมคนไทย
คนลาวก็ได้ อเมริกาก็ได้
<laughs>
เอาง่ายๆคือทางใดก็ได้แม่นบ่
โดยโดยได้เบิดเนาะ
น้องได้จำกัดอายุอยู่บ่ว่าต้องอายุหลายปานใดที่น้องจะลมได้นี่
ก็ประมาณ20 ปีขึ้นไปก็ได้
ขึ้นไปนี่ มีจำกัดอยู่บ่
ขึ้นฮอดไสเนาะ
ฮอดประมาณ50-60นี่แหละ
อืมก็คือคุยไล่เนาะ50 60
โดย
บัดทีนี้แบบว่าเจ้าออกมาเปิดใจนี่ได้จักมื้อแล้วน้องหล้า
หาก็สองมื้อนี้แหละ
อืม สองมื้อนี้เนาะ
โดย
มีแล้วบ่คนคุยนี่
ก็พอมีอยู่
อืมโดย
ประมาณสองสามคนนี่แหละ
สองสามคน
<laughs>
เป็นจั่งใด ลมกับ ซีเป็นจั่งใด คำเว้าคำจา
ก็ พอได้อยู่
บ่ได้ เพิ่นเข้ามาจีบบ่หรือว่าเขาทักทายทำความรู้จักซื่อซื่อ
เขามาจีบนี่แหละ
มาจีบเลย <laughs> แล้วเป็นจั่งใด
อืม โดย
แล้วที่ผ่านมานี่บ่ได้คบหากับทางใดบ่
บ่
เคยมีแฟนแล้วบ่
เคย
เคยแล้ว ปัจจุบันนี้โสดสนิทบ่
โดย โดย แม่น
อืม ได้เลิกรากันเรียบร้อยแล้วเนาะ โดยบัดนี้คุยกับผู้บ่าวฝั่งไทยกับผู้บ่าวอยู่ลาวนี่ คือกันบ่น้องหล้า
บ่คือ
<chuckles> มันแต่ละคนนี่ไปในแนวแบบใด
ไปในแนวแบบ หนึ่งก็ <laughs> เราบ่ช่างสิว่านะ
<chuckles>
อธิบายบ่ถูกเนาะ
อือ
โดย บัดนี้สาเหตุที่เจ้าออกมาเปิดใจนี่ บ่มีเลยบ่น้องหล้า อั่น ผู้บ่าวเข้ามาจีบคือว่าออกมาเปิดใจ
บ่ มันบ่มีเลย
อืม เด้อ
มีแต่ ลมกันก็มามาหายหายหั้นนะ
โดย โดย <chuckles> กินข้าวเช้าได้มื้อนี้
ยัง
อ๋อ เต๊อะ 9 โมง 10 โมงแล้วเดะนี่น่ะ 10 โมงแล้ว ลดหุ่นบ่หรือแนวใด
ลดหุ่น
นะ
<chuckles>
ลด
หุ่นน้อยน้อยนี่ได้ยังลดอยู่
ลดลง <laughs> ลดลงไปนี่สิเหลือแต่หนังแล้วน้องหล่ะ
<laughs> <coughs> การที่ว่าจะลมผู้บ่าวนี่ 20 ปีขึ้นไปเนาะ ขึ้นฮอด50-60
โดย
เพิ่นก็ต้องแบบว่าเคยแบบสร้างครอบครัวมาอยู่แล้วนี่ เจ้ารับเพิ่นได้บ่
รับได้
อื
ได้แม่นบ่
ม อือๆ พ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดเดะ
บ่ร้างบ่หมายก็บ่ติด
บ่ติ
<chuckles>
แล้วน้องนี่มีสเปกของตัวเองอยู่บ่แบบผู้ชายแบบมักผู้ชายแบบใดหั้นนะ
อา
เราอะได้เบิด แบบสูง
ได้เบิดบ่
ขาว เตี้ย หรืออิหยังก็ได้เบิดนะ
อื ม
ข้อที่บ่มักเดะบ่มักในตัวผู้ชายเฮ็ดนี่บ่มักตัวใด
มักแบบชายเจ้าชู้
ชายเจ้าชู้ กินดื่มเมาสุรานี่เด้น้องหล่ะ
บ่ค่อยมักปานใด
บ่ค่อยมักปานใด
<chuckles>
<coughs> คำว่าบ่ค่อยมักนี่ก็แสดงว่าก็กินเล็กๆน้อยๆได้อยู่เนาะ
โดย
อืม
เจ้าออกมาเปิดใจนี่พ่อแม่เจ้ารู้บ่น้องหล้า
รู้
อืม เพิ่นได้ว่าหยังอยู่บ่
บ่ เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นพร้อมเนาะ
โดย
อา บัดนี้ในครอบครัวเจ้าน่ะมีกันจักคนน้องหล้า
ครอบครัวเรามีกันอยู่เจ็ดคน
อืม เจ็ดคน เจ้าเป็นลูกคนที่เท่าใด
โดย คนที่สี่
คนที่สี่
โดย
เออ
เจ็ดคนน่ะอยู่นำกันบ่ทุกมื้อนี้
บ่ อยู่กันในเรือนมีแต่เรา แล้วก็น้องเรา แม่เรา
อื
ทางพ่อเด้น้องหละ
ม
ทางพ่อเราไปเฮ็ดเวียก
อืม
โดย โดย โดย
เป็นจั่งใดอยู่เรือนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปี
เฮ็ดอยู่ แต่เฮ็ดพอกุ้มกิน บางปีก็บ่กุ้ม
โดย อืม
นาบ่หลายบ่หรือว่าแนวใด
นาบ่หลาย
นาบ่หลาย
โดย ปีหนึ่งได้จักสอบน้องหล้า
ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ30-40 สอบติเบาะ
อื
30-40
ม แต่ก็บ่พอกินเนาะ
ปัจจุบันนี้ยังอยู่บ่ข้าวกิน
โดยโดย
<laughs>
ซื้อบ่ซุมื้อนี้จ้ะ
ยังซื้ออยู่
อ
แสดงว่าเริ่มซื้อมานี่ได้จักมื้อแล้วจักเดือนแล้ว
ืม
ประมาณ 5-6 เดือนแล้วเบาะ
ซื้อข้าวมานี่นะ
อื
ป๊า
ม
แสดงว่าซื้อมาแต่โดนเลยเนาะ
โดนเติบอยู่เนาะ
โดย
โดย โดย ไผพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้องหล้า
พ่อแม่เรา
อืม เฮ็ดกับพ่อแม่เนาะ
ยามไปนาแล้วพ่อมาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดนาบ่บัดนี้
โดย
อืม
โดย เพิ่นอายุจักปีน้องหล้าทางพ่อแม่เจ้า
พ่อเราอายุ 43 44 นี่แหละ แม่เรา 44 45 ลื่นกันปีหนึ่ง
อื ม
ทางแม่ลื่นกว่า
โดย
อืม
โดย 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 โดย
และอยู่ในเรือนนี่มี ธุรกิจเฮ็ดอยู่บ่
มีแต่ อั่น ขายเครื่องดื่ม
ขายเครื่องดื่ม
กับขนม
อืม
เป็นร้านขายเครื่อง
โดย
อ๋อเป็นไดรายได้ดีอยู่บ่
โดย
ก็พอได้อยู่ บางมื้อก็บ่ได้ขายเลย
บางมื้อก็บ่ได้ขายเลย
แบบอาศัยคนกายทางมานะ
อา อืม
อื ม
ร้านน้องแคมทางบ่
แม่น
แคมทางของบ้านอะ
คันว่าเขาเจ้าบ่จอดก็บ่ได้ขายเดะเนาะ
แม่น
อือฮึ
<laughs>
อืม
โดย ก็คือบางมื้อก็บ่ได้ขาย บางมื้อก็พอไร่อยู่ แล้วแต่ทางลูกค้าเพิ่นเนาะ
โดย
โดย บัดทีนี้คันสมมุติว่าเจ้านี่ โอ้ลมกับหนุ่มฝั่งไทยเนาะ ถึงขั้นว่าเพิ่นมาร้องมาขอนี่ ทางเจ้านี่สิสะดวกไปอยู่นำเพิ่นบ่น้องหล้า
สะดวกไปอยู่
อื
ไปได้บ่
ม
ได้
คือไปอยู่นำเพิ่นได้เนาะ
โดย
ก็คือทางพี่เจ้าก็ยังมีน้องอยู่เนาะ
โดย
<clears throat> ก็เลยว่าไปมาง่ายอยู่ <laughs> คันเพิ่นชวนไปเที่ยวนี่ไปบ่น้องหล้า
อยากก็ไป
<laughs> อื
ว่าสิได้ทำความรู้จักกันไปเนาะคันได้ไปเที่ยวนำ
ม
โดย
กัน
โดย โดย โดย
คือน้องมาเปิดใจนี่แล้วเวลาน้องที่พร้อมสร้างครอบครัวนี่อายุจักปีน้องล่ะ
ประมาณ 9 ปีนั้นก็ได้
ก็คือแสดงว่า ถ้าได้คุยกันแล้วนี่ถูก ใจกันแล้วอยากมาฮ้องมาขอนี่คือได้เลยแม่นบ่
โดย
อื
เออเอาง่ายคือน้องนี่พร้อมเนาะ
ม
พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแม่นบ่
โดย
โดย
เอ อ
<laughs> เออตึ
ถือว่าอันนี้แสดงว่าเวลาการคบหานี่บ่ต้องจำกัดเนาะ
โดย
มีแต่ว่าถ้าเข้ามาคุยแล้วนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคุยกันตกลงตัวกันแล้วนี่ คือฮ้องมาขอได้เลยเนาะ อืม
โดย <coughs> มันก็ขึ้นอยู่แบบ คือแบบว่าเจ้านี่บ่ได้จำกัดว่าต้องจักเดือนจักเดือนเนาะ
เป็นการคุย
โดย
สิเน้นที่การคุยหลายกว่า <laughs>
บ่เรื่องมาฮ้องมาขอในทางน้องนี่ รู้อยู่บ่ค่าสินสอดตัวเอง หลายปานใดแม่เพิ่นสิฮ้องแบบใดบ่
ก็แสนบาทก็ได้
ดอกแสนบาท
อืม
มีคำบ่
คำประมาณ2-3 บาทนี่แหละ
อืม
ค่าดอง100,000 คำประมาณ2-3 บาทเนาะ
แสดงว่าคำนี้
เอาสัก2 บาทซะเนาะ คู่งาม
ยังบ่ลงตัวแสดงว่า <laughs> อา
<laughs> ยังมีสองมีสามอยู่บ่
เออนั่นแหละ ถ้าเพิ่นต่อเด้น้องหล้าก็ต่อค่าสินสอด จากแสนเหลือมาสัก50,000นี่ประมาณนี้นะ
<laughs>
<laughs>
สิได้อยู่บ่ <laughs> ก็คือเอาง่ายๆคือตัวนี้เนี่ยเพิ่นได้ตั้งไว้แล้วเนาะ ไผรับได้ก็โอเค แต่สำหรับตัวน้องนี่มีพรสวรรค์ติดตัวอยู่บ่แบบว่าอาชีพหั้นนะ
อาชีพเราบ่
โดย
ก็ได้ติดมาแต่น้อยก็ค้าขายหั้นแหละ
ค้าขายแม่นบ่
อืม
โดย
อืม
บัดนี้เจ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นบ่น้องหล้า
ก็เป็นอยู่
อืม
จั่งซี้เนาะคันว่าเป็น
ฮะ
สมมุติว่าเป็นคู่เป็นเคียงเนาะเอิ้นว่าไปเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะประมาณนี้หั้นนะ
โดย
อย่างเช่นเฮ็ดกับข้าวนี่เป็นแม่นบ่
เป็น
นึ่งข้าวนึ่งน้ำหยังเป็นเบิดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นเบิดเนาะ
เป็น
โดยโดย
อืม บางทีเนาะบางทีก็บ่แน่บ่นอนบางทีเราอาจจะได้คู่เคียงแบบว่าอาจจะมีเวียกมีงานหรือว่ามีธุรกิจเนาะ
<coughs>
เราก็สิได้แต่งพาข้าวพาน้ำท่าเพิ่นประมาณนี้หั้นนะ
โดย
อืม
แล้วทางเจ้านี่ได้เคย ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่บ่น้องหล้า
ยังบ่เคยไป
เคยไปจักเทื่อ
อืม เคยคิดอยากไปอยู่บ่
เคยคิดอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
อืม แต่ว่าเจ้ายังบ่ทันมีบัตรเนาะ
โดย
อา คันว่ามีนี่เจ้าก็คือไปแม่นบ่
แม่น
อืม แล้วเจ้าอยากเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ใจอยากเฮ็ดร้าน เฮ็ดในร้านอาหาร
อืม
เสิร์ฟหรือว่า
เป็นเด็กเสิร์ฟแม่นบ่ ให้เป็นเชฟนี่ได้บ่
โดยโดยโดย
<laughs>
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 จั่งได้หาประสบการณ์เนาะ
<laughs>
แล้วทางน้องได้คิดไว้อยู่บ่ว่าอนาคตนี้สิเฮ็ดธุรกิจหยังหั้นนะ
อนาคต
โดย
ยังบ่ได้คิดซ้ำว่าสิเฮ็ดธุรกิจ
ได้คิดไว้
<laughs>
เอาแบบว่าให้กาลเวลาเป็นการตัดสินใจซะเนาะ
โดย
บ่ได้ก็เลยว่าอนาคตภาคหน้าเราสิเฮ็ดหยังหรือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ตัวนี้เนาะ
โดย
อืม
โดย โดย อืม คือแบบว่าเรื่องสร้างครอบครัวนี่ก็บ่ได้ว่าจำกัดเนาะ
คือน้องนี่คือต้องพร้อมเนาะ พร้อมเลยว่าง่ายๆก็
พร้อมเลย
แต่ว่าต้องได้คุยกันก่อนเนาะ
โดย
ศึกษาเบิ่งกันก่อนว่าแต่ละอย่างละอย่างนี่มันรับกันได้บ่เนาะทั้งสองฝ่าย
โดย โดย
บางทีเพิ่นทางอ้ายเพิ่นรับน้องได้น้องเพิ่นรับอ้ายบ่ได้ น้องรับอ้ายได้อ้ายรับน้องบ่ได้ก็มันก็สิยากอีกตัวนี้เนาะ
โดย
ต้องได้คุยกันก่อน
แล้วเรื่องหน้าตาเดะน้องหล้า
หน้าตาบ่ติด
บ่เกี่ยว
อืม บ่ติอีกเนาะ
โดย
คือแบบว่าได้เบิด ขอแค่ว่าใจมัก คุย ถูกกันเนาะ <laughs> เออ แต่ลมพัดเย็นแท้มื้อนี้คือฝนสิตกแท้เนาะ
ได้นาตากาได้เฮ็ดมาแล้วบ่
เฮ็ดแล้ว ประมาณ
ดำแล้วบ่
อืม
ก้าแล้วยังทันได้ดำ
หวาน <chuckles>
<laughs> แล้วมื้อใดเจ้าสิกลับบ้านเจ้านี่น้องหล้า
ประมาณหัวแลงพู้นแหละ
คือกลับมื้อนี้แม่นบ่
อืม กลับมื้อนี้เนาะ
มาเองบ่หรือว่ามีหมู่ไปรับ
มาเอง
ขับรถมาเองเลย
โดย
อืม
โดย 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 ประมาณช่วงแลงแลงเนาะสิได้เมือ ก็คือไกลเติบแล้วบ้านเจ้าเนาะอยู่นาทราย
โดย
อืม
บัดนี้เรื่องหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำไผเป็นคนหามีแต่พ่อน่ะบ่
มีแต่พ่อกับเอื้อยสองคน
อืม
แต่ว่าบางเดือนเขาก็กุ้มกินแต่ข้าว
โดย เอื้อยเพิ่นมีครอบครัวแล้วน้องหล้า
เอื้อยเรายังบ่มี
โอ
แต่ผู้บ่าวผู้สาว
้ โดย โดย โดย
แสดงว่ายังโสดแม่นบ่อ้ายน้องเจ้า
<laughs>
อืม <chuckles>
อืม บัดนี้เจ้านะ ทางเอื้อยสิขออนุญาตถามเนาะ เจ้าได้ร่ำได้เรียนฮอดไสน้องหล้า
เรียนจบแต่ ม.4
จบม.4
อ๋อ จบ ม. 4
โดย
โดย
สาเหตุที่ออกนี่เป็นเพราะหยังน้องหล้า
แบบมันบ่มีเงินเรียนต่อ
อืม บ่มีเงินเรียนต่อเนาะ
เพราะว่า ม.ปลายมันใช้ค่าใช้จ่ายหลาย
อืมแม่นอยู่เนาะ
โดยโดยโดย
เออแบบขึ้นไปก็แฮ่งแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะการเรียนก็ได้
โดย
ก็เลยว่าตัดสินใจออกเนาะ
โดย
บัดนี้น้องเจ้าก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่น้องเจ้า
น้องเรายังเรียนอยู่
อืมอือๆ
มีไผได้เรียนแต่มึงมีแต่น้องนั่นบ่
แม่น คนอื่นเรียนจบเบิดแล้ว เหลือ
โดย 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 ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรก ชื่อเสียงเรียงนามก็รู้เบิดแล้วเนาะ
ที่ไปที่มาน้องเพิ่นก็ได้บอกมาเนาะว่าเพิ่นอยู่ไส
อ่า
เรื่องเปิดใจนี่ก็ถ้าคุยแล้วถูกอกถูกใจน้องเพิ่นก็ยินดีให้ทางเพิ่นมาขอสู่ขอได้เลยเนาะว่าง่ายก็
โดยโดย โดย
แต่ย้ำอีกทีก็คือต้องได้คุยกันก่อน
<laughs> ได้เบิ่งหน้าเบิ่งตากันก่อนเนาะ <laughs> ทางเอื้อยก็สิขอตัวโจะส่ำนี้ก่อนเนาะน้องหล้า ทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนบัดนี้นะ
โดย
ก็ขอมกขอบใจทางเจ้าเนาะที่ว่าเสียสละเวล่ำเวลามาโอ้มาลมนำเอื้อย ก็ขอให้เจ้าเจอรักแท้ เจอคนที่จริงใจเนาะ
ได้เนื้อคู่ไวๆเนาะ ได้คู่ไวๆได้นาไวๆซุนี้แฮ่งคักมาเฮ็ดนาช่วย
<laughs> โดย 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 ก็โอเคเนาะ
<chuckles> โดย
สบายดีเด้อน้องหล้า
สบายดีน้องละ
สบายดี
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอ้ไปลม นาง นำน้อง อ้อมเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็อายุ18ปีสิเข้า19พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้น้องออกมาเปิดใจก็ออกมาเปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ คันว่าคุยถูกใจทางน้องเพิ่นก็พร้อมมาพร้อมสิแต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าพร้อมให้ทางหนุ่มๆเพิ่นนี่ได้มาฮ้องมาขอเนาะ มื้อนี้ก็ครึ้มแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าข้างหลังของสาวหล้าน้อยนี่มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะเบิ่งทรงก็คือฝนสิตกอยู่มื้อนี้นะ ก็สิมืดๆครึ้มๆแหน่เนาะ โดยก่อนอื่นก็ทางสาวหล้าน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงในหน้าที่การงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ทุกๆสิ่งเด้อร่ำรวยเงินทอง โดยและสิ่งที่สำคัญก็ขอให้FC เนาะคนใดที่ว่ายังเป็นโสดเป็นหยังอยู่ก็ขอให้เจอคู่ไวๆเด้อโดยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะทางสาวหล้าน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อาจสิกลับเมือลำไร่ลำนาเนาะบัดนี้ โดยสบายดีเด้อสบายดี